สวัสดีพี่ๆนานาและ FC ทุกท่านนะครับ ผมช่างเมืองสยามนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอน เครื่องซักผ้า Electrolux นะครับ ก็จะมา กด test กันนะครับ test โหมดครับ มันสามารถเข้าโหมด test ได้นะครับ นี่เป็นรุ่น นะครับ EWF 10842ครับ อันนี้จะมาสอน2รุ่นนะครับ นี่อีกรุ่นหนึ่งครับ EWF 85743นะครับ แต่ละรุ่นมันกดไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะเอารุ่นตัวนี้ก่อนนะครับ EWF 85743นะครับ ก่อนอื่นก็เปิดเครื่องนะครับ อ๋อนี่โปรแกรมมันค้างอยู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาใหม่นะครับเปิดเครื่องนะครับ ครับผม วิธีการเข้าโหมดนะครับ สตาร์ทเป็นปุ่มหลักนะครับ มันจะเป็น ก็ถ้าแบบนี้ไม่ได้ก็เลื่อยไล่มาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ มันกดแบบนี้นะครับ กดพร้อมกัน2ปุ่มนะครับ ก่อนนะครับ ถ้ากดไม่ได้ก็ลองทำซ้ำต่อไปนะครับ นะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้คือ เช็คหลอดไฟนะครับ ว่าติดไหมครับ ติดทุกดวงไหมนะครับ ต่อไปนะครับก็กดโปรแกรมค้างไว้ นี่นะครับ เวลาเลื่อนนะครับ ก็กดโปรแกรมอีกนะครับ นี่ครับมันก็จะ ทำงานเป็น ส่วนๆไปนะครับ ตั้งแต่น้ำเข้าถึง น้ำออกนะครับ นี่น้ำเข้านะครับ นี้ ลองได้ไล่ดูนะครับ ถ้ามัน error ตรงไหนนะครับ มันจะไอตัวหนังสือมันจะขึ้นนะครับ แต่เครื่องนี้ยัง ซ่อมยังไม่เสร็จนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ ครับตอนนี้มัน error ตรงนี้นะครับ E41 นะครับ ครับเสร็จแล้วมันก็จะวนมาที่เดิมนะครับ เราก็จะรู้โค้ดมาว่าเป็นอะไรนะครับ ถ้าจะอยากจะทำซ้ำอีกนะครับก็ กดที่เดิมนะครับ นี่ครับ มันก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ จากเท่าที่ดูน่าจะเกี่ยวกับมอเตอร์นะครับ เพราะว่ามอเตอร์มันไม่หมุนเลยนะครับ ครับ ถ้าจะออกจากโปรแกรมก็ปิดนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กนะครับ ตัวนี้นะ ปลั๊กออกนะครับ ก็เสียบปลั๊กใหม่ ครับผม มันก็จะออกโหมดได้นะครับ จะเสียงดังหน่อยนะครับ พออยู่กันหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะรุ่นนี้นะครับ ครับรุ่นนี้นะครับก็ เปิดสวิตช์นะครับ มันจะมีวิธีกดก็สตาร์ทนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ครับก็ลองดูนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นแบบนี้นะครับ มันขึ้นโค้ดเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ อันนี้เข้าโหมดได้นะครับก็ลองพยายามดูนะครับถ้าไม่ได้ก็ไล่แบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆครับ แบบนี้นะครับแบบนี้ก็ได้ นี่ครับแต่ละรุ่นมันเข้าไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น เช็ค LED นะครับเสร็จแล้วก็หมุนตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้น้ำเข้านะครับเพราะว่าเครื่องเมื่อกี้ไม่ได้ต่อน้ำนะครับ น้ำเข้า ครับ น้ำเข้าครับ หมุนไปอีกนะครับก็อีกช่องหนึ่งครับ หมุนไปอีกนะครับ ก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะทำงานเป็นขั้นตอนไปนะครับ อ๋ออันนี้มันขึ้นไปแล้วนะครับมันขึ้น error ไปแล้วนะ ถ้าขึ้น error แบบนี้มันจะไม่ทำงานนะครับ เราต้องปิดก่อนนะครับ วิธีการออกก็ ไม่ถอดปลั๊กก็หมุนๆตรงนี้ดูนะครับ เอาใหม่นะครับ ครับผม มันขึ้น error ก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นะฮะมันก็กดเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้มันขึ้นโค้ด error นะครับ อันนี้มันน่าจะทำงานไม่ได้แล้วครับเพราะว่าโค้ด error มันฟ้องว่า ไฟลงกาวนะครับ ถ้าไฟลงกาวมันก็ จะ ไม่ทำงานนะครับ มันก็จะหมุนแบบนี้ครับตั้งแต่น้ำเข้านะครับ เข้า3ช่องนะครับ ข้างบนนี้นะครับแต่ตอนนี้มันไม่เข้านะครับเพราะว่ามันติดโค้ด error ไฟลงกาวอยู่นะครับ ก็จะหมุนไปเรื่อยๆครับเครื่องมันจะทำงานเป็น อันเป็นอันไปนะครับ ครับ ครับมันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าติดโค้ดตัวไหนมันก็จะขึ้นตัวนั้นนะครับ ครับ มันก็จะครบนะครับ ตั้งแต่น้ำเข้ามอเตอร์ ซักปั่นรอบ แล้วก็ปั่นแห้งปั่นหมาดนะครับ แล้วก็น้ำออกอะไรประมาณนี้ครับ ตั้งแต่น้ำเข้าถึงน้ำออกนะครับเลยวิธีกดนะครับ ก็สองตัวนี้นะกดทิ้งไว้ ถ้าไม่ได้นะครับ ก็พยายามกดใหม่นะครับ หรือว่าก็ปิดเปิดใหม่นะครับ นี่ครับ อันนี้พอดีมันติด error นะครับ E68 ครับ มันฟ้องบอกว่า ไฟลงกาวนะครับ ครับ เดี๋ยวถ้ามีรุ่นอื่นมาอีก ผมจะถ่ายลงให้อีกนะครับ แต่นี่รุ่นนี้เอาแค่2รุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็น EWF 10842นะครับ กับ EWF 85743นะครับ เอา2รุ่นนี้ก่อนนะครับ ครับผม วิธีเข้าโหมดของ Electrolux นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ